ตอนแรกเนี่ยจะไปอีกที่หนึ่งแต่เขาปิดจริงๆเพราะว่าเนื่องในสถานการณ์โควิดนะฮะเพราะฉะนั้นมีร้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นร้านเล็กอร่อยโตขนาดร้านไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ารสชาติหรืออะไรเนี่ยสุดยอดมากครับ ร้าน นี้ครับ เลิศรสปูดองฮะ เลิศรสปูดองปูไข่ไข่ล้น สวัสดีจ้ะน้อง นะครับ หนึ่งอย่างที่ต้องกินที่นี่แทบไม่ต้องเขียนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมมาที่นี่แทบไม่ต้องเขียนแต่ผมจะเขียนวันนี้ ก็คือ หอยหวานที่นี่ หอยหวานที่นี่ผมบอกได้เลยว่า เด็ดมากผมรู้สึกว่าหอยหวานที่เนี่ยตัวกำลังดีไม่เล็กจนเกินไปหรือไม่ใหญ่จนเกินไปอีกหนึ่งอย่างที่เหมือนจะธรรมดา ผักบุ้งไฟแดง ที่ขาดซับไม่ได้คือ กุ้งดองฮะ กุ้งดองน้ำปลา กินได้ที่นี่สะอาดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งที่นี่อร่อยมาก มาแล้วเฮ้ยน้องพี่กินคนเดียวพี่ไม่ให้คนอื่นกิน เอาถ้วยน้ำจิ้มแบบของพี่ เต็มที่อุ๊ยเดี๋ยวเข้ามาใกล้หน่อยผมขออ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหม วันนี้คุณอ้วน มิกกี้ คนมิกกี้ ใช่เจ้าของหัวใจพี่ไหมครับแล้วแต่ นี่ ไม่เหมือนใคร ผมมาที่นี่น้องก็จะรู้ว่าน้ำจิ้มของผมต้องถ้วยนี้ถ้วยใหญ่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ยใส่พริกโรยสีแดง อันนี้อร่อย ทาวน์อินทาวน์นะครับใครถามว่าคือแถวนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เส้นนี้เนี่ย เหมือน food street มีอาหารมีขนมมีร้าน แบบเฮ้ยมาแล้วเหรอวะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ อุ๊ยเดี๋ยวผมขอเมนูไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วนี่เครื่องเคียงอยากให้เห็นเครื่องเคียง นี่กระเทียมหอมมะม่วง แล้วนี่คือกุ้งจริงๆตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ตอนนี้มันเกิดสถานการณ์จริงๆเขาตัวใหญ่มาก แต่วันนี้ตัวกลางๆแต่รสชาติ ผมบอกเลยว่า นี่ แล้วมาทีไร ชื่อร้านเลิศรสปูดองฮะอยู่ทาวน์อินทาวน์ติดถนนเลยอยู่ข้างหน้าเดอะซีนฮะ ถ้าใครอยู่แถวด้านนี้ก็จะรู้ เวลาผมกินเนี่ย มันจะอย่างนี้แล้วพริกต้องมาอย่างนี้ มันต้องครบสูตร กุ้งดองน้ำปลาของเขาเนี่ยผมว่า หาทานที่ไหนค่อนข้างยากที่รสชาติอย่างนี้นะคือความชอบของผมเองแหละ น้ำจิ้ม ที่เรียกได้ว่าผมว่าน้ำจิ้มเขาดีน้ำจิ้มที่ร้านนี้ดีมาก คุณกฤษบอกว่า จิ้มคุ้มเลยครับพี่ ครับ นี่จิ้มคุ้มเลยครับพี่ พอถามอะไรตอนนี้ เลิศรสปูดองครับผม แต่อันนี้คือกุ้งดองครับ
คนทำผู้หญิงผู้ชาย
พี่วิลลี่ไปไหน พี่วิลลี่ถ่ายละครฮะ อะไรนะฮะ
คนทำผู้หญิงผู้ชายค่ะ
คืออะไร คนขายจริงๆเจ้าของร้านจะเป็นวัยรุ่นสองคนเขาเป็นแฟนกันมีเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่ตอนนี้น้องที่เป็นแม่ครัวกับพ่อครัวที่เป็นแฟนกันด้วย
เจ้าของร้านสวยไหมคะ
สวยมาก กินก่อน โคตรอร่อยโคตรอร่อยโคตรอร่อย นี่คือต้มยำเดี๋ยวผมจะกินไปทีละอย่าง เนี่ยแฟนกัน เป็นแฟนกันนานยัง ลูกหนึ่งแล้วเพิ่งเป็นแฟนกันลูกหนึ่งแล้ว เนี่ยน้ำจิ้มอ่ะน้ำปลาตรงเนี้ยเอาตรงๆนะ ผมกินสดๆเลย เนี่ยรสชาติมันดี <laughs> ดี เปิดให้ควันมันคลุ้งเลย แต่ผมยังไม่กิน ผมขอกิน กุ้งดองอีกหนึ่งตัว ร้านนี้จริงๆอีกอันหนึ่งที่น่ากินมากๆนะก็คือปลาหมึกซาซิมิ ปลาหมึกซาซิมิที่นี่อร่อยมาก มากๆแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง ไอ้ยำรวมของเขาอะอร่อยต้องลองมากินรสชาติดี เข้ามา เข้ามา กุ้งดองผสมพริกผสมกระเทียมผสมทุกอย่าง อร่อยมาก ท่านผู้ใดที่ชอบกินพวกซีฟู้ดหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมบอกว่าดี ดูหอยหวานเขาเนี่ย ดูหอยหวาน นี่ นี่ แล้วขอโทษนะฮะ เบ๊ะตรงนี้ คือหอยหวานที่สดที่อะไรอ่ะ มันจะกรอบมันเคี้ยวดังกึบกึบกึบอ่ะดูลักษณะหอยเขาก็ไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป นี่ฮะมันร่อนขนาดนี้ โอ้โหหลุดมาทั้งตัว ขออนุญาตนะฮะ ต้มยำกุ้ง รสชาติขออีกที ของต้มยำที่นี่ ผมบอกได้เลยว่า หนาวหนาวนี่อากาศประมาณน่าจะ 18-19 นะตอนนี้ 18 ที่ทาวน์อินทาวน์นะ อ๋อ ต้มยำอร่อย กั้งเขาก็มี หอยแครง หอยแครงเผา มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ดูธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา นี่คือผัดบุ้งไฟแดง เวลาผัดบุ้งไฟแดงผมกินเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมจะมีพริกอยู่เม็ดหนึ่ง กระเทียมอยู่เม็ดหนึ่ง โคตรอร่อย โอ้โห อยากให้เห็นว่าอุ้ย หอยหวานเขา ตัวแบบ
พี่หอย
ฮะ
มีคนบอกว่าสงสารลุงเสื้อแดง
อะไรวะไม่มี ใครมีลูกแสดงวะ นั่นกลวยถนน โอ้ยเล่นเล่นเล่นซะเจ็บเลย ใครที่อยู่แถวนี้นะฮะ นี่คือทาวน์อินทาวน์แล้วก็ชื่อร้านเลิศรสปูดองเป็นร้านเล็กอร่อยโตที่เป็นขวัญใจผม อาหารทะเลอร่อยมากโดยเฉพาะ กุ้งดอง โอ้โห
พี่หอยชอบเมนูไหนที่สุดครับ
นี่ไงที่กำลังกินนี่คือกุ้งดอง กุ้งดองนี่คือสุดมาทีไรต้องสั่งแต่จริงๆนะเอาตรงๆ ก่อนที่จะมีโควิดนะ กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่ง แต่วันนี้ลดไซส์ลงนิดหนึ่งแต่ก็ยังอร่อย คุณเจ ออฟ How come Mr. Really not go eat with you because I love you because really camera Camera ดราม่า shoot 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 ไม่ใช่บาสเกตบอล shoot ดราม่าเขาจะถามไหมว่ากูจบที่ไหนเนี่ย กูคืนไปหมดแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณร้านด้วยนะถ้าใครสนใจก็ตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึงตอนนี้3 ทุ่มนะฮะช่วยกันอุดหนุนช่วยอะไรร้านเล็กอร่อยโตจะพามากินนะฮะผมขอ จบด้วยผักบุ้งไฟแดงหน่อย ถ้าใครสนใจช่วงนี้นะนึกถึงอาหารซีฟู้ดก็ทาวน์อินทาวน์นะฮะและรสปูดอง ขอบคุณมากนะฮะ